ก็มากันที่ 1,100 นะครับรับชมรับฟังความบันเทิงเท่านั้นเราไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกับอีก1 นาทีนะครับ มา เลิกงามยามดีนะครบ10,000 ซับแล้วนะครับขอบคุณหลายๆนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจัดกันก่อนแล้วกันนะเบ็ด60ครับ auto ไป10หมุนนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเนี่ยครับ ตัวสล็อตนะสำหรับช่องนี้นะครับ หรือช่อง X2 นะครับ พอโชว์อาร์ มีทั้งหมด จริงแล้วคือมีทั้งหมดอยู่2ช่องนะแต่ตอนนี้ทำมาอีกช่องหนึ่งนะตอนนี้มีช่อง X3 อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็กันไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเผื่อติดคับไทยนะครับ ช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ในเมื่อครบแล้วนะครับอย่างที่โชอาบอกไว้นะครับ คือ10,000 ซับนะครับ EP 12 นะกิจกรรม ก็จัดกันที่คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ10 รางวัลนะเดี๋ยวกติกากติกาข้อแรกเลยดีกว่าท่านผู้ชมโอ้โหนิดเดียวเกือบได้เข้าโบนัสแล้วนะเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้ เอาโอ้เอาให้ ก็กติกานะข้อแรกนะครับเกี่ยวกับช่องเลยก็แล้วกัน ก็คือให้กดติดตามนะครับกดถูกใจคลิปนี้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทั้ง3ช่องของโชอานะ แต่บางท่านนะ อาจจะกดไปละ2ช่องใช่ไหมเดี๋ยวจะมีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับคือช่อง X3 นะเดี๋ยวยังไง โชอาจะแปะลิงก์ให้นะครับช่วยกดให้โชอาด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะขอบคุณเลยนะ อันนี้กิจกรรม ไอ้กติกาไม่ใช่กิจกรรมกติกาข้อที่1นะท่านผู้ชม แล้วก็ที่ถามกันมาบ่อยมากคือเบนแรกนะครับมีครับ EP นี้ก็มีให้นะครับเมนแรกนะแต่จะให้เมนคำว่าอะไร เดี๋ยวรอฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องตามกติกานะท่านผู้ชมทุกอย่างมันมีกติกานะครับ คือบางท่านเนี่ยอาจจะเข้ามาไวจริงนะครับแต่ไม่ตั้งสติก่อนสตาร์ทอันนั้นก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมอันไงครับโอ้โห ล้างกระดานของจริงครับ เหลือไว้ทำไมครับ2ดาบเนี่ย โอ้โหขอบคุณเลยล่ะ ของคู่กันนะ โล่5แถวครับ กับโชอาเนี่ยครับไปต่อครับ10หมุน โอ้เข้าให้ คือบางท่านเข้ามาแล้วก็ มาถึงก็เมนก่อนเลยนะอันยงอันยองบ้างนะที่จริงก็ดีครับสวัสดีกัน นะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกติกาไงเพราะฉะนั้นครับโชอาย้ำเสมอนะว่าตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับก็ต้องฟังกติกากันก่อนนะครับ ช้ามาช้าแต่มาชัวร์ครับอันนั้นเลยครับ ของจริงนะ เอาโอ้เข้าให้ พอจะได้ไหมสัก free spin หนึ่ง พอจะได้ไหมครับสัก free spin หนึ่ง combo 4ก็ได้ กติกาข้อที่2นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเพจนะครับให้กดติดตามเพจกดถูกใจเพจนะครับ เพจโชว์อาสล็อตนะ เพราะ เอาแล้วครับเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมขอเข้า free spin ก่อนแล้วกัน ดูกราฟ ลุ้นอะไรวะเนี่ย เอาล่ะครับคิดไม่ออกให้บอกโล่ครับ นี่แหละครับ ขอบคุณเลยล่ะ พอประกาศผลอะไรก็ประกาศในเพจนะท่านผู้ชม อ่ะ เข้า free spin พ่อโล่ครับ โอ้เข้าให้ เข้ามาต้องฟันนะครับของฟรี ช็อตเล็กช็อตน้อยก็ต้องฟันครับดาบ2แถว อุ้ย ยังมีลุ้นนะท่านผู้ชม ดาบแถวบนทั้ง2แถว ขาดอยู่ดาบเดียวครับมันเป็นแจกันนะถ้าเกิดได้เนี่ยได้5แถวเลยนะ เอาละเว้ย คือบางท่านพลาดจาก เม้นแรก ถ้าเกิดท่านเม้นแรกแล้วไม่ทันใช่ไหมท่านก็ทำกิจกรรม ที่โชว์อา กิจกรรมของ EP เนี่ยอย่างโชว์อาจะถามคำถามไปมีคำถามไปท่านก็ตอบคำถามมาได้ครับเพื่อจะได้รางวัลปกตินะอาจจะไม่ได้รางวัลเม้นแรกอย่างเงี้ย ก็ทำมาได้ครับ ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับ โชว์อาจะ สุ่มนะครับ สุ่มให้นะ ก็บวกอยู่200นะท่านผู้ชมภาพรวมตอนเนี้ย เอาโอ้เขาให้ครับตามด้วยโล่กี่แถววะเนี่ย โล่3แถวครับโอ้เขาให้ ภาพรวมยังไม่ได้เลวร้ายอะไรครับนะแต่ถ้าจะให้ดีก็คลิปแจกก็แตกหน่อยเถอะครับนะ เอา โอ้เขาให้ แจกันแถว2ล่วงมาดิ ก็ไม่ได้นะครับ ขอตามอีก10หมุนแล้วกันไป อยากใส่เทอร์โบแล้วนะ ตัวเพลงมันไม่โดนเว้ย โล่ ล้างกระดานไปทีนึงแล้วนะเมื่อกี้โล่เขาให้ เมื่อกี้ได้เป็นโล่บวกอะไรวะบวกองุ่นหรือบวกแจกันวะเมื่อกี้ แต่เหลือดาบไว้2ดาบนะ โชเข้าให้ โดนดาบก่อนได้ไหม โอ้ อยากให้โดนดาบตรงนี้ก่อนแล้วโล่ล่วงตรงเนี้ยโอ้โหจะ perfect มากครับ โอ้เขาให้ ตามด้วยโล่อีก3แถว โอ้เขาให้ เอา โอ้ดาบโดนแค่4แถวนะท่านผู้ชม เฮ้ย5เลยครับโอ้โหขอบคุณเลยล่ะ ตอนแรกช็อตต่อเนื่องนะ เฮ้ยเข้า free spin ก่อนดาบโอ้โหเสียดาย คือมันน่าเสียดายครับตรงที่ไม่ได้เข้า free spin ตอนโอ้ดูดิ เนี่ยถ้าเกิดวายมันเป็นโบนัสได้นะเรียบร้อยไปแล้ว ตอนช็อตต่อเนื่องเมื่อกี้โชอาคิดได้ว่าได้แค่4แถวนะครับ ครับ ใส่ได้ครับแถวแรกข้างบนสุดล่วงมาเพิ่มครับเอาแล้วเว้ย โอ้แต่กราฟไม่สวยนะลุ้นยากครับ นั่นแหละ แต่ภาพรวมก็บวกเว้ย คือยังไม่ได้ขยับ bet อะไรนะครับเข้ามาก็ auto 10หมุนแล้วก็ ไม่ใส่เทอร์โบนะยาวๆไปอยู่นะครับ bet 60นะครับ โอ้เข้าให้ครับ อ่ะเม้นแรกโชอาบอกเลยแล้วกันครับ จะเป็นคำที่โชอาพูดอยู่ประจำนะท่านผู้ชม ใช้พูดเตือนสติตัวเองนะครับ อ่ะไปครับตามไปต่อ ก็คือคำว่า บวกน้อยๆบวกนานๆนะครับโชอาจะให้เม้น คำนี้แหละครับใครที่เม้นคำนี้มาเป็นคนแรกนะครับบวกน้อยๆบวกนานๆนะ ก็รับรางวัลเม้นแรกไปนะครับคือต้องไม่แก้ไขข้อความนะครับเม้นเข้ามาแล้วนะ ไม่ใช่เม้นมาอันยองอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะผู้ชมถึงแม้จะเป็นคนแรกนะ เราต้องยึดกติกาเป็นหลักนะครับนั่นไงครับโล5แถวอีกแล้วครับ340โชว์เข้าให้ถ้าไปแตะที่ 2,000 ก็แยกย้ายนะท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าได้ช็อตใหญ่อีก1ช็อตนี่ก็แยกย้ายนะครับอย่าไปอยู่ยาวครับบวกน้อยๆบวกนานๆครับ ขออีก free spin หนึ่งก็ได้มา เป็นไปได้ก็ combo 7เด็ดจริงนะ ไม่ก็ฟันแม่สิงโตไปนะ เจอกัน ดูดิ เสียดายป่ะ เอา โค้เข้าให้ ที่สำคัญต้องทำกติกาให้ครบทุกข้อนะท่านผู้ชมทำตามกติกาให้ครบทุกข้อนะครับ โค้เข้าให้ โอ้อะไรครับเนี่ย นิดเดียวครับ บางทีเพราะอีกนิดเดียวนะมันก็ทำให้เรา ตีแง่แก่ได้นะท่านผู้ชม เอาโอ้เข้าให้โอ้โหดูโล่ดิ ดูโล่ท่านผู้ชม โดนแล้วครับขอบคุณเลยล่ะ สุดท้ายก็โดนจนได้นะครับ แม่คิดไม่ออกให้บอกโล่ครับ โอ้อีก free spin เดียวคือได้แยกย้ายแน่นอนนะผู้ชม ถ้าเกิดได้เข้านะ เนี่ย บวกน้อยๆบวกนานๆครับไม่ขอเยอะครับ สำหรับคลิปเนี้ย โอ้ท่านผู้ชมกลับมาว่ารัวๆซะละ นิดเดียวอะครับ โอ้เข้าให้ จะแตะที่ 2,000 แล้วเนี่ย โล่5แถวนะมันของคู่กันกับโชอาจริงๆครับ เกือบได้ครับ เกือบโดน ไปต่อครับ คือยังไม่ได้ปรับอะไรนะใส่แต่เทอร์โบเฮ้ยไม่ใช่แต่ใส่เทอร์โบติด auto ไปอย่างเดียว10หมุนนะครับ bet 60เนี่ยตัวอายังไม่ได้ปรับไม่ได้ขยับอะไรเลยครับ ตามไปเรื่อยๆนะตอนนี้ภาพรวมก็บวกอยู่ที่500แล้วรู้สึกว่านะ เริ่มจะออกทะเลท่านผู้ชม โออาตบะแตกไหม โชว์เข้าให้ โอ้เข้าให้ ขยับไหม อ่ะตามก่อนแล้วกันท่านผู้ชม อ่ะ เฮ้ยยังไม่ได้บอกคำถามใช่ไหมหรือว่าบอกไปแล้วครับเมื่อกี้ ที่โชอาก็ลืมเว้ย โชว์เข้าให้ครับเอาแล้วเว้ย คนแถว3ช่องข้างบน ไม่โดนคำถามนะท่านผู้ชม คือโชอาจะถามว่านะ EP เนี้ย ถามว่า เอาความคิดเห็นส่วนตัวของท่านผู้ชมเลยแล้วกันโอ้โหโดนแล้วท่านผู้ชมแต่ที่ 2,000 แล้วครับ โอเค ดูดิแถวรัวๆครับขอบคุณเลยล่ะ ไปต่อไหมโอ้โห องุ่นครับตรงไหนก็ได้ครับแถว3นั่นไงท่านผู้ชม โอ้โห มาทำดีแม่งต้องได้ดีนะ คนที่ตั้งใจทำอะไรเนี่ยโชอา เป็นคนที่มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งนะคือถ้าทำอะไรแล้วเราทำแบบตั้งใจนะท่านผู้ชมยังไงมันก็ต้องได้ดีนะครับทำดีมันต้องได้ดีครับ อ่ะ คำถามนะ EP นี้ไม่รู้ถามไปหรือยังนะโชอาก็ลืมแล้วเนี่ย อ่ะถ้าถามไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะถามแต่ถ้าซ้ำอีกทีถ้าซ้ำก็ขออภัยนะท่านผู้ชมก็คือ ท่านผู้ชมเนี่ยชอบสล็อตเกมไหนแล้วก็ค่ายไหนและเพราะอะไรนะครับ อยากรู้เหตุผลด้วยนะว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะทำไมถึงชอบอย่างเงี้ยเพื่อโชอาจะได้เข้าไปเล่นบ้างนะครับ อ่ะท่านผู้ชม ก็อย่างที่บอกเลยครับบวกน้อยๆบวกนานๆนะ ยังไงก็ทำตามกติกาให้ครบนะครับก็ตอนนี้บวกอยู่ 1,500 นะ ก็สมควรแต่การจากลานะครับ10รางวัลนะครับเดี๋ยวประกาศผลกติกาก็จะปักหมุด ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ประกาศผลก็ในเพจนะครับ อ่ะลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทวนคำถามอีกทีนึงนะคือ ท่านผู้ชมชอบ เกมอะไรนะค่ายไหนแล้วก็เหตุผลอะไรนะครับถ้าเกิดโชอา ตอบกับคอมเมนต์ใครก็คนนั้นได้เป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประกาศผล วันนี้วันที่10ใช่ไหม ผมประกาศผลวันเสาร์แล้วกันวันเสาร์ที่12นะท่านผู้ชมเวลา 8 โมงเช้าแล้วกันนะครับ โอเครู้เรื่องนะขอบคุณหลายๆ